คนเหมือนอาบน้ำวันละสิบรอบอะ และอีจ้าสปาทุกวันนะ เหมือนคนไม่เคยเจอสบู่เลย
ไม่งั้นเราให้สามคำกับคู่นี้
กูจะอ้วก หนูหนูอยากให้มันแต่งงาน
แต่ว่าหลายคนพูดถึงเรื่องของการเข้าไปอยู่ด้วยกันก่อนอะไรแบบนี้
ก็ปล่อยให้อีนั่นมันรักษาไปเถอะประเพณีนะ คือมันก็แล้วแต่มุมมองนะคะว่าแต่ละบ้านเลี้ยงแบบแบบปล่อยจอยแค่ไหน บางคนก็อาจจะแบบว่า เฮ้ยมันไม่ได้เลย ก็เป็นให้เรื่องของบ้านท่าน
กัน
เขาก็รวยกันทั้งคู่ ใครจะไปเกาะใคร
เออ
อ่าแต่จ๊ะก็จะได้เปรียบหนึ่งเรื่องในความรู้สึกเรานะ
ว่า
เพราะว่าบ้านผู้ชายทำอาหารสัตว์
ทำไมอ่ะ
ก็จะอิ่มจะมีกิน
อ่ะล่าสุดค่ะเพื่อนสาวค่ะเขามีความรักค่ะคุณจ๊ะ
ค่ะ
ไม่งั้นถามวันนั้นเลยที่เราสัมภาษณ์อ่ะมันคือสัมภาษณ์มาจากใจหรือสัมภาษณ์ด้วยความหมั่นไส้
คือจะพูดว่าไงดีอะเขาคบกันเนี่ย เราอะรู้มาตลอด
หนึ่งปี
เรารู้มาตลอดใช่แต่ด้วยความที่แบบ หนูพูดไปหนูกลัวดราม่าเอาจริงเพราะว่าอยากให้ถามเจ้าตัวมากกว่า แต่ถ้าสมมติถามด้วยตัวเราอะเอ็มมาเคยคุยกับ เคยเคยคุยกับแฟนเขาอะหนูเรียกว่าจันเจ้าไง ก็แบบว่าเออจันเจ้าที่มาคบกับจ๊ะเพราะอะไร เขาบอกเขาอยากใกล้ชิดเรา
อ๋อเป็นสะพานอาจารย์เป็นสะพานเหรอ
พี่ดู พี่เช็คได้เลยเอารูปขึ้นรูปเลย
เออ จ้ารู้ไหม ก็คือให้เอาเปรียบเทียบระหว่างเรากับ
ใช่คือจะคือจะได้ใช้คำว่า แจ็คพอตมากกว่า ค่ะ
แต่จริงๆจันเจ้าเขาเลือกปลาเลยนะเต่าเลยนะ
เต่าทะเลเขาชอบมันเหมือนเต่าทะเลนะพี่
เออ จริงๆแต่ว่าเรารับรู้ถึงความสัมพันธ์เขามาโดยตลอด
ก็รับรู้แต่ก็ไม่คิดว่าแบบ เธอมึงเนอะเราก็คุยกับเพื่อนเนอะแบบว่ามึงจริงเหรอเพราะหนูเคยไปงานที่มันบอกว่าบิ๊กบาร์ที่ไปเจอกันนั่นแหละ
อืม
เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม อีจาร้องเพลงหนูไปดู หนูไปถึงปุ๊บแดนเซอร์จ๊ะเวลาเจอหนูก็ชอบแกล้งอยู่แล้วก็ยกหนูไปให้แบบคนกรอก
อ่า
แอลกอฮอล์
entertain อ่าอ่า
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะล็อกคอหนูแล้วก็กรอกเหล้าหนูหนักมาก
เออ
แล้วให้หนูมาสองพันมั้งเหลืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ซึ่งเราปฏิเสธ
หนูซึ่งหนูหนูก็กินนั่นแหละหนูก็แบบแต่มันเยอะเกินแล้วหนูก็จะตกเก้าอี้อย่างเงี้ยหนูก็บอกจ๊ะบอกว่า อีโต๊ะนั้นน่ะไม่ได้เลยกูแบบมันแรงกับกูจริงๆ อีกวันหนึ่งว้ายคุยกันไปแล้ว
อ่ะแล้วเขาไปเริ่มยังไงอ่ะจริงๆ
ประมาณวันสองวันนั่นแหละช่วงช่วงวาเลนไทน์
จริงๆการที่ผู้ชายกรอกปากเราผู้ชายก็ต้องแบบว่าชูดเรานะ
มันเหมือนอยากต่อยมากกว่า
แล้วเรามารู้ตอนไหนว่าเขาไปคุยกันแล้ว
เขามาบอกว่านี่คนนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยใช่
ซึ่งเราได้ช่วยสแกนตั้งแต่แรกใช่ไหม
ไม่รู้จะสแกนยังไง คนเหมือนอาบน้ำวันละสิบรอบอะ
เออ
และอีจ้าสปาทุกวันนะ เหมือนคนไม่เคยเจอสบู่เลย
เออ
คือมันเป็นข้อพิพาทกัน
เออแล้วอย่างวันนั้นตอนที่เราสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้างกับการเปิดใจของเขา
เขาก็ดูคลั่งรักกันดีนะคะ
เออข้างข้าง ข้างรักยังไงข้างรักยังไง
เบะ
หนูคบกับจ๊ะมาหลายปี
มันแบบ
หนูไม่เคยเห็นเพื่อนเป็นแบบนี้
เป็นแบบเป็นแบบไหน
ความสุขมันล้นเหรอหรือยังไง
อันนี้หน้าแบบเต่าทะเลหน้าตา
เออเขาเขาหน้าคือเขินแต่แต่งหน้าปกตินะจ๊ะนงผณีเนี่ยจะไม่เที่ยวคาเฟ่กลางวัน คนจะเห็นจ๊ะน้อยมาก เขาจะใช้ชีวิตอยู่บนรถตู้ วันนั้นโทรไปอยู่ไหนนะ อยู่คาเฟ่มากินกาแฟหนูฮะ มึงเนี่ยนะกินกาแฟคาเฟ่ เริ่มกินบุฟเฟ่ชาบู เริ่มเดินห้าง เริ่มแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดีค่ะ มันจะได้ไม่แก่
โอ้ย แต่ว่าหลายคนพูดถึงเรื่องของการเข้าไปอยู่ด้วยกันก่อนอะไรแบบนี้
ก็ปล่อยให้อีนั่นมันรักษาไปเถอะประเพณีนะ แล้วจะอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่
เออ
อืมอ๋อเอาใหม่ค่ะ ก็
เพื่อนเราเป็นผู้หญิง
เอาเพื่อก็คือคือมันก็แล้วแต่มุมมองนะคะว่าแต่ละบ้านเลี้ยงแบบแบบปล่อยจอยแค่ไหน บางคนก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยมันไม่ได้เลย ก็เป็นให้เรื่องของบ้านท่าน
อืมอ่ะแล้วถ้าตอบคอมเมนต์คนนั้นมา
อืมอย่าให้รู้นะ ก่อนที่จะถามว่าเข้าไปอยู่หรืออยู่หลังอ่ะ มีคนอยู่ด้วยยัง
เออ
อ่ะมีมแน่นอนอันนี้
เออ
เสียงในหัวก็คือมันก็แล้วแต่มุมเราไม่ได้บอกว่า เราไม่ได้บอกว่าแบบไหนถูกแบบไหนผิด มันก็รู้แต่แค่เจตนาแหละว่าว่าเราต้องการอะไรอยู่เนาะแค่นั้นเอง
เราหมั่นไส้เพื่อนไหมเพราะว่าอวดแฟนทุกทุกคืนก่อนออกไปทำงาน
หนู research ข้อมูลนะ
อ่ะว่า
ว่าจะเลิกได้ยังไง คนเราจะเลิกอดผัวได้กี่โมง
มีการไปแซวมาหรือว่าเบื่อที่จะแซว
หนูด่ากันทุกวันค่ะ
เอออย่างวันนั้นที่เราสัมภาษณ์ไปแล้วที่จะที่ถามว่าสามคำให้บิ๊กเราตกใจไหมชาวเน็ตตกใจจนดูดเสียงไม่ทัน
ก็น่าจะจริงมั้งค่ะ
จริง จริงเหรอ
มันก็เป็นค่ะ
ค่ะ
ไม่มันก็อาจจะเป็นแบบเล่นๆกัน
อ่าไม่งั้นเราให้สามคำกับคู่นี้
กูจะอ้วก
เออ
ก็น่ารักดีค่ะ
แสดงว่าเราอยากให้เขาแต่งงานใช่ไหม
ก็อยากนะก็ก็อยากให้มันแบบหนูหนูอยากให้มันแต่งงาน หนูคุยกับมันแล้วด้วย บอกว่ามึงวันแต่งงานอ่ะ กูทำหน้าที่อะไร บัตรหลวงมีพิธีอะไรบ้าง บัตรหลวงไหมหรือวัดเช้าหรืออะไรอะไรเงี้ย
เออ
บนเวทีเวทีมันบอกแม่แม่หนูไป
เอ้าเราไป
มันกลัวงานมันพัง
เออแสดงว่าเรายินดีกับรักครั้งนี้ของเพื่อนมาก
หนูยินดีกับความสำเร็จเพื่อนทุกอย่าง ค่ะ หนูยินดี ตัวเรายินดีกับความสำเร็จเพื่อนอยู่แล้ว เราก็ support ตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเขาพูดไหมว่าคนนี้แหละ อนาคตของกู
เงาเดี๋ยวจะขุดไหมล่ะถ้ามันไม่ใช่กันอีกเดี๋ยวก็มาอีก
อ่า
ไม่มันหนูว่าตอนนี้จ๊บมีความสุขมากๆมากๆแบบที่ไม่เคยเห็นเพราะปกติเขาจะนอนอย่างเดียวตอนนี้เริ่มเห็นเขาตอนกลางวันคนในหมู่บ้านเริ่มดีใจแล้วนงผณีมีชีวิต
อ่าและคิดว่าบิ๊กอะไรที่เหมาะกับเพื่อนเรา
มันเหมือนกันเลยพี่
เพราะ เพราะอย่างบิ๊กก็โดนข่าวไว้ว่าเออมาเกาะจ๋าดังหรือเปล่า
ก็แล้วแต่อีพวกนักข่าวเลยเออไม่ใช่นักข่าว คนข่าวคนคน
ยังไง
ไปกูละทีนะ แล้วแต่ชาวเน็ต
เออ
แล้วแต่ชาวเน็ตเขาจะเขียนยังไงเลยว่ามันมีคนชอบไม่ชอบอยู่แล้วแต่หนูรู้สึกว่า
ด่ากูเหรอ
เสียงในหัวนะ เสียงในหัว
เอาความในใจ
ขอโทษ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 
เออเออ
ไม่เราแค่บอกว่าชาวเน็ตอ่ะมันด่าอยู่แล้วด่าตั้งแต่เปิดตัว เลิกก็ด่าไปไหนด้วยกันก็ด่าแต่แค่รู้สึกว่าหนูรู้สึกว่ามันเข้ากันมากเพราะว่า ภาพข้างนอกอ่ะไม่เหมือนกันแต่จริงๆนิสัยสองคน เขาเหมือนจ๊ะเวอร์ชันผู้ชายแล้วจ๊ะก็เหมือนเขาเวอร์ชันผู้หญิงอะไรประมาณนี้เลย
คือกินเหล้า
เขาเขาเป็นสายปาร์ตี้ด้วยกันอยู่แล้วใช่ค่ะ
เพราะอย่างไรคนมองว่าฐานะค่อนข้างที่จะสูสีกันอยู่เพราะว่าจ๊ะก็รวยอยู่เหมือนกัน
เขาก็รวยกันทั้งคู่ใครจะไปเกาะใคร
เออ
อ่าแต่จ๊ะก็จะได้เปรียบหนึ่งเรื่องในความรู้สึกเรานะเพราะว่าบ้านผู้ชายทำอาหารสัตว์
ว่า ทำไมอ่ะ
ก็จะอิ่มจะมีกิน
เป็น snack ของว่างเหรออ๋อเพื่อนเราเหมาะสม
อ่ะอินเสิร์ตคนนี้หน่อย
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ